โอ้โห แฟนบอลลิเวอร์พูลบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับเมื่อกี้โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลยำใหญ่ใส่เวสต์แฮมยูไนเต็ดแบบสนุกมากๆครับ5-1 เข้ารอบรองชนะเลิศคาราบาวครับเป็นที่เรียบร้อย ลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มดุมากๆครับไล่ถล่มเวสต์แฮมขาดลอย 5-1 ในศึกคาราบาวครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ที่แอนฟิลด์เนี่ยเป็นศึกคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศครับโดยทางลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับมือขุนค้อนเวสต์แฮมนะ เล่นมาได้ 9 นาทีเศษครับลิเวอร์พูลทักทายก่อนในจังหวะฮาวิเอเลตครับตัดบอลก่อนลากกดด้วยซ้ายแต่บอลหลุดเสาไกลออกไปนิดเดียวจากนั้นนาทีที่ 14 ก็เป็นโอกาสของลิเวอร์พูลอีกครั้งโดยครั้งนี้ก็เป็นคนเดิมอย่างเอเลียตเนี่ยได้สับไกลแต่บอลยังคงหลุดกรอบออกหลังตามเดิมครับ โอกาสจบสกอร์ยังเป็นทางลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่าขาดแค่ความเฉียบคมนาทีที่ 22 ครับพี่นุนเยสไหลมาให้โดมินิกโซบอสไลยิงหลุดเสาไกลแต่ทางเคอร์ติสโจนกดเข้าซองของอันฟรองอาเลโอรานะครับ จนแล้วจนรอดครับนาทีที่ 28 ครับลิเวอร์พูลมาออกนำ 1-0 จากความสุดยอดของโซบอสไลครับยิงไกลด้วยขวาบอลพุ่งเสียบเป็นจรวดเลยครับแบบหมดจด ท้ายครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลพลาดนำห่างครับเอเลียตครอสอย่างงามให้กับโคดี้กักโปโขงเน้นๆแต่ดันสะบัดบอลหลุดเสาขวามือไปนะครับครึ่งหลังผ่านไป 4 นาทีนุนเยสครับพลิกตัวแล้วอัดด้วยซ้ายทำเอาอันฟรองโซอาเรโอราต้องออกแรงเซฟปัดบอลออกหลังอีกแล้ว ลิเวอร์พูลมาจนได้ครับนำห่าง 2-0 นาทีที่ 56 นุนเยสแทงเข้าเขตโทษทางซ้ายให้กับเคอร์ติสโจนครับสอดเข้าไปยิงบอลลอดขาของอาเรโอราเสียบตาข่าย สกอร์ก็ขาดเลยครับ 3-0 นาทีที่ 71 ครั้งนี้เป็นโคดี้กักโปรับบอลก่อนโยกแล้วกดด้วยขวาเสียบเสาแรกไปครับ เวสต์แฮมเหมือนจะยังไม่ยอมครับไล่มาเป็น 1-3 นาทีที่ 73 จากจังหวะวางยาวให้กับจารอดโบเว่นแล้วก็ล็อกผ่านกองหลังเข้าในแล้วก็ปั่นด้วยขวาเสียบตาข่ายแบบสุดสวยเหมือนกัน ท้ายเกมครับนาทีที่ 80 นุนเยสเนี่ยลากตัดจากทางขวายิงชนเสานะครับกระดอนเข้าทางโมซาร่าตัวสำรองก็จิ้มแต่บอลหลุดกรอบนะครับ จนนาทีที่ 82 ครับต้องบอกว่าซาร่ามาแก้ตัวจนได้จากจังหวะหลุดเดียวก่อนที่เขายิงผ่านอาเรโอราเสียบตาข่ายเป็น 4-1 ลิเวอร์พูลครับมาได้อีกลูกนาทีที่ 84 โดยครั้งนี้เป็นความสามารถล้วนๆเลยของเคอร์ติสโจนนะครับลากแหวกมาเองก่อนโยกเข้าเขตโทษแล้วยิงด้วยขวาเสียบมุม 5-1 จบเกมลิเวอร์พูลถล่มเวสต์แฮมไป 5-1 ครับโอ้โหไปเล่นรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จก็ยินดีด้วยครับความสามารถของโจนเบลลิงแฮมล้วนๆเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แฟนบอลลิเวอร์พูลได้ยินแล้วใจชื้นมากๆนะครับถือว่าจวดจ้าดมหานครเลยนะครับ 5-1 รอบรองชนะเลิศรอเขาอยู่สำหรับหงแดงลิเวอร์พูลจัดฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม